มาแล้วจ้าสรุปข่าวให้กับ แฮชแท็ก ฮอต Ep หนึ่ง มหากาพย์ชายหลอกดาราสาวว่าเป็นที่ปรึกษาของนายกอุ๊งอิ๊ง ซี้กับทักษิณและคนดังมากมายแอบอ้างว่าทำงานกับเบื้องสูงด้วย สุดท้ายจับได้ว่าโกหกมีโลกหลายใบ แถมจะกระโดดตึกระหว่างถูกแฉในรายการด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ มหากาพย์ในวันนี้ของเราเป็นเรื่องราวของคะน้าดารานักแสดงสาวที่เคยมีข่าวว่าถูกขอแต่งงาน แต่ไม่นานก็ออกมาบอกยกเลิก วันนี้เธอออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแส ถึงประสบการณ์โดนชายแต่งเรื่องมหากาพย์หลอกให้รักจนเกือบแต่งงานด้วยคะน้านั้นรู้จักฮอตชายหนุ่มหุ่นหมีในแอปหาคู่ โดยชายหนุ่มอ้างว่าเป็นนักการเมืองและเป็นเจ้าของธุรกิจจิวเวลรี่ รวมถึงเป็นที่ปรึกษาของนายกด้วย แต่คะน้าเอาชื่อของเขาไป search ไม่พบข้อมูลว่าดำรงตำแหน่งดังกล่าวฮอตก็เลยอ้างว่าเป็นคนสนิทส่วนตัว และมีการเปิดหลักฐานการแชทคุยกับนายกอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร เรื่องเคลียร์คดีกับปปง และมีการโอนเงิน ห้าจุดหนึ่ง ล้านบาทเพื่อเคลียร์คดี และนายกอุ๊งอิ๊งก็ยังเอางบลับมาช่วยเหลือเงินส่วนนี้ให้เขา โดยบอกว่าให้ปิดเป็นความลับด้วย นอกจากนี้ฮอตยังอ้างว่าสนิทกับนายกทักษิณแบบแนบแน่น เพราะว่าพ่อของเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคเพื่อไทยร่วมกับอดีตนายกทักษิณ แต่ความจริงแล้วพ่อของฮอตนั้นเป็นพระ เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปรับไปส่งคะน้าที่บ้าน ฮอตจะมีรถเอาผาดส่วนตัว มีบอดี้การ์ด และมีรถนำขบวนโดยเจ้าหน้าที่ที่ติดยศสหหรือสารวัตรทหารโดยตลอด และรถไม่เคยซ้ำคันกันเลย ซึ่งฮอตอ้างว่าที่บ้านมีรถ เจ็ดถึงแปด คัน นอกจากนี้ฮอตยังอ้างว่าทำงานกับเบื้องบน และราชเลขานุการในพระองค์ และกำลังจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม อีกทั้งยังได้รับปีกกองทัพอากาศ ซึ่งจริงๆแล้วได้มาจากการบริจาคเงิน อีกทั้งยังมีพาสปอร์ตราชการ ซึ่งได้สิทธิ์เดินทางไปบางประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า รวมถึงเขามีภาพถ่ายกับคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกทักษิณ คุณเพชรจ้า หม่อมปลื้ม หรือจินธรรมวัฒนะ เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ต้องขออนุญาตต่อในตอนหน้ากับ Ep หนึ่งจุดสอง นะคะ
The Keypoint News. สรุปข่าวให้ เข้าใจทุกประเด็น